อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาทำการทดสอบเครื่องมือหน่อยนะครับ Service Monitor นะครับ ตัวนี้จะเป็น Stabilox นะครับผมนะ เอส แอล สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะครับนะอันนี้ต้องขอบคุณพี่สังคมด้วยนะครับ สังคม Transmission นะครับผมนะที่จัดหาตัวนี้มาให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบนิดนึงนะครับ เป็นเครื่อง Standard อี สามสองศูนย์ นะครับนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบความไวภาครับกำลังส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะว่า อี สามสองศูนย์ ของผมทำไมมันหน้าตาแปลกๆนะครับ ก็คือฝามันแตกนะครับ ผมก็หาฝามาเปลี่ยนนะครับนะครับ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะ <laughs> นี่เปลี่ยนแล้วยังก็ยังแตกอยู่นะครับเนี่ย แตกอีกแล้วนะครับ อี สามสองศูนย์ นะครับอ่าผมจะ test ที่ความถี่หนึ่งสี่ห้าเดี๋ยวนะเอาร้อยร้อยสี่สี่ก็ได้อะนะครับหนึ่งสี่สี่อันนึงครับเอ่อความไวภาครับนะครับจะทดสอบความไวภาครับ อันนี้ squelch ผมจะตั้งไว้ต่ำๆเลยนะ ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ดูว่าจะตัดที่เท่าไหร่นะครับ เครื่องผมนี่ก็หลายสิบปีนะอยู่นะอ่านะครับ ตัดที่ลบสิบห้านิดๆนะครับ ประมาณสิบห้าจุดสองจุดสามแถวๆนี้นะครับผมนะฮะอ่าอันนี้เราจะทดสอบภาคส่งนะครับ ภาคส่งก็นี่นะครับ สี่จุดห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ มอสทดสอบทดสอบนะครับ มอสก็ประมาณ ห้า เค นะครับนี่นะครับอ่าอันนี้จะเป็นฝั่ง ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ เนาะเสร็จแล้วผมจะลองในโหมดนี้นะ โหมด Duplexer นะ อันนี้มันมันก็สามารถ test ได้ทั้งสองฝั่งนะครับนะครับ test ได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่ง อาร์ เอ็กซ์ นะ อันนี้คือจะเป็นโหมดโหมด Duplex นะ ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ พร้อมกันได้เลยนะครับ แต่จริงๆเขาก็อาจจะไว้ใช้จูนนู่นนี่นั่นนะครับ โดยการเปลี่ยนพอร์ตไปนะครับ แต่อันนี้เราเพื่อความสะดวกในการทดสอบนะครับ ผมก็ตั้งเป็นโหมด Duplex ไปนะครับ ให้มันให้มันทดสอบทีเดียวได้ทั้งสองอย่างเลยในหน้าเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ อาร์ เอ็กซ์ นะ Test อาร์ เอ็กซ์ อ่าอ่าซึ่งจริงๆมันก็คือค่าเดียวกันนั่นแหละ แค่รวมจากสองหน้ามาอยู่หน้าเดียวนะครับอ่าคราวนี้เราจะทดสอบภาคส่งนะครับ คีย์เข้าไปนะครับก็สี่วัตต์กว่านะครับสี่เนี่ยนะครับ ทดสอบ อ่า มอสนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เช็ครูปคลื่นหมายถึงสเปกตรัมอะเนาะมันก็สามารถเช็คได้นะครับ อ่านี่นะครับ ตรงไหมนะครับ อ่า marker อยู่ตรงกลางนี่นะครับก็ตรงอยู่เนาะ อันนี้ครับร้อยสี่สิบสี่นะครับ นั้นถ้าเราเช็คตรงนี้ดูซิว่ามันออฟเซ็ตได้ไหมเอาตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ บางบางทีมันก็ขึ้นนะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันนะอันนี้นะเพิ่งได้มานะครับก็เลย เอามาลองทดสอบให้ดูนะครับซึ่ง ทางพี่สังคมเขาก็ calibrate อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับก็ ดีนะครับดีนะครับใช้ได้นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ test นี่ครับ สำหรับสำหรับสายช่างแล้วกันนะครับนี่ผมก็จัดหาว่าหนึ่งตัวนะครับสำหรับเอาไว้ใช้ทำงานนะครับ อ่ะวันนี้เอามาแชร์ให้ชมกันนะครับสำหรับ Stabilox เอส แอล สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะครับผม Communication Monitor เนี่ยหรือ Service Monitor ที่เรียกกันทั่วๆไปนะครับ ถึงแม้จะเก่านะครับอายุหลายหลายปีหลายสิบปีก็ ยังใช้ทำงานได้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย